สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยค่ะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณในหลายค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะพี่น้องเช้าบ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะก่อนคำนวณใจก็จะพาไปดูวันที่ยี่สิบนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบนะคะพี่น้องค่ะคนเอ้ยมาเลยนะคะมาคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องเด่นรอบเช้าใจให้สี่และสามนะคะเด่นรอบบ่ายใจให้สองและหนึ่งรอบเช้าบนมาหนึ่งแปดห้าล่างสี่สองมาคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องค่ะสี่สองสองสี่นะคะมาหนึ่งคู่เนาะพี่น้องรอบเช้านะคะรอบบ่ายจะให้สองและหนึ่งบนมาเจ็ดสองหกนะคะพี่น้องสองมาอีกรอบนะคะล่างศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้องเข้าคู่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะพี่น้องค่ะคู่สองหกใจไม่ได้จับให้แล้วพี่น้องใจกระจงมาให้เพิ่นออกคือเก้าค่ะพี่น้องมาลุ้นลุ้นต่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดเด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปดนะคะพี่น้องเก้านะคะเก้าห้าเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าแปดเก้าหกค่ะแปดนะคะแปดห้าแปดสี่แปดสองแปดหนึ่งแปดหกแปดเจ็ดนะคะพี่น้องคะเด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ห้าและสี่ค่ะห้านะคะห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดห้าสองห้าหกห้าหนึ่งค่ะสี่นะคะพี่น้องสี่ห้าสี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดสี่สองสี่หกสี่หนึ่งนะคะพี่น้องค่ะวันนี้จับเลขยากนะคะพี่น้องเลขหลายตัวนะคะจับยากนะคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องค่ะ เก้าแปดห้าสี่นะคะ เก้าห้า เก้าสี่ เก้าแปดนะคะแปดก็แปดห้าแปดสี่ ห้าด้านล่างห้าเก้าห้าแปด สี่ก็สี่ห้าสี่เก้าสี่แปดนะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบวิ่งลูดนะคะตัวเลขสี่ตัวนี้ เก้าแปดห้าสี่สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะอยู่ที่เลข หกและเลขหนึ่งนะคะเบิ้ลประจำวันอยู่ที่หก หกและหนึ่ง หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาชูชอบดูได้เลยนะคะ สำหรับเลขเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกหุ้นทุกหวยเลยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณนี่หลายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ